มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชำกิ่งมะนาวที่ต้อนไว้เนาะค่ะพี่น้อง ตัดออกมาแช่น้ำไปประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมาซ้ำไปถ้าปลูกกันเนาะค่ะพี่น้อง เอ่อ ตอนประมาณ ยี่สิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อหรือว่าเดือนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะมันหากออกแล้วเฮากะนำมาช่ำไว้ ก็ประมาณซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องประมาณยี่สิบกว่ามื้อหรือ เอ่อเดือนหนึ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ช่ำใส่ถุงดำไว้ ช่ำเองปลูกเองแหละพี่น้อง บ่ค่อยได้ซื้อเพิ่น แกะตุ่มตอนออกเนาะค่ะพี่น้องเอามาช่ำ พยายามอย่าให้หากขาดด้วยค่ะพี่น้องแกะดีๆ ถ้าตุ่มต้อนแตกอะ ยันเพิ่นบ่เกิด แต่นี่ก็ค่อนข้างสิ ไปทางเขาอยู่ดอกเนี่ย แกะตุ่มตอนออกก่อน ทำเองปลูกเองค่ะพี่น้องมันจัง บ่เปลืองเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มันจังบ่ได้คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องปีละต้นสองต้นสามต้น ช่ำ ตอนละก็ช่ำไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง อายะอายะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอามาแช่น้ำให้ตุ่มตอนค่อยอิ่มน้ำก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมาเอาไม้ไว้จะคัดไว้กั้นลม แกบดำ ขุยมะพร้าวเนาะค่ะพี่น้องผสม ใส่เข้าไป วิธี ชำกิ่งมะนาว ตอนเองชำเองล่ะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง สามสิบมือเขาก็สามารถลงดินปลูกได้เลยจ้า วิธีตอนกิ่ง ชำกิ่ง ชำกิ่งมะนาวจะบ่แม่นวิธีตอนวิธีชำกิ่งมะนาว